สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน AVG มาแล้วจ้า สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อย บ่ได้ส่งงานสองมื้อแล้ว แอดเพนสิเว้าสองมื้อเลยเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้อีหล่าก็ได้ โอ้ย บอกเลยว่ามาลัย มาจากอิงแลนด์พุ้นเด้พี่น้อง บอกเลยว่าประเทศอิงแลนด์ บอกเลยว่าอิงแลนด์นี่คือประเทศใดพี่น้อง อิงแลนด์ มาไกลเนาะพี่น้องเนาะ เอา บัดนี้มาเว้าให้กันฟังเนาะ ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางหมอชิต 2 นะคะ หลายคักพี่น้อง เดี๋ยวสิลงภาพที่อีหล่าได้มาลัยเยอะแยะเลยเนาะพี่น้องเนาะ จากหมอชิต 2 เด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจอีหล่านะคะ ที่มาให้กำลังใจอีหล่าในการร้องเพลงในมื้อนี้ ขอขอบพระคุณที่ฮักแพงอีหล่าคือเก่าเด้อจ้า ขอบพระคุณผู้ใดแน่บาดนี้ มาลัยจากแม่วราพร มาลัยจากพ่อเก๋มหาชัย FC แม่ฮักอิงแลนด์ แม่ฮักอิงแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แม่เฟิร์นกับคณะ พี่แบน พี่แบน พี บีพีวาย พัดนะคะ บีพีไว้พัดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแม่เฟิร์นกับคณะนะคะ อันนี้ก็คือที่อีหล่าไปได้ไปไลฟ์สดนำตัวนี้แม่เฟิร์นนี่เนาะ แม่นบ่คะ แล้วก็บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็พ่อเปียก พ่อเปียกมงคลชัย แม่โอ ทีมงานส่งขาด แล้วก็ทีมงานขอบตาดำนะคะ แม่ออยลี่ พ่อรุ่งโรจน์ แล้วก็แม่พีทนะคะ แล้วก็พ่อโจเมืองดำน้ำ โอ้ เมืองดำน้ำอยู่ไสพี่น้อง <laughs> เมืองดำน้ำ อ่านบ่ผิดเด้เนาะ พ่อตี แล้วก็แม่จ๋าเยอรมัน มื้อนี้มาสองประเทศเลย ทั้งอิงแลนด์ ทั้งเยอรมันตัวนี้พี่น้อง แล้วก็แม่โอนะคะ แล้วก็และของฝากด้านหน้าเวที โอ้ย บ่น้อยเลยพี่น้องเด้อ ของกินของฝากเยอะแยะเลยเนาะ ก็คือรางวัลน้ำใจ ความฮักความแพงจากพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า หล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้า คักคักคักพี่น้อง ของกินของอยากมาเพียบเลยเนาะ สำหรับมื้อวานนี้ก็คือขอขอบบุญขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทางโคราชว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่พี่น้อง โคราชก็มาบ่น้อยเนาะ เด้อจ้า ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ทางโคราชเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจอีหล่า ขอขอบพระคุณมาลัยจากพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะคะ แล้วก็พ่อพงเพชร พ่อกอง พ่อผู้กองชาติ FC พ่อติ๊กโคราช แล้วก็ส้มจากแม่ฮัก แล้วก็ตุ๊กตาด้านหน้าเวทีนะคะ อันนี้คืออยู่ที่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ฮักแพงเอ็นดูอีหล่า และก็รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเด้อจ้า และขอขอบพระคุณกับข้าวที่พ่อๆ แม่ๆ ได้เอามาให้หล่าในมื้อนี้ มีกับข้าวมาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณที่ฮักแพงอีหล่า คอยซัพพอร์ตอีหล่ามาตลอด บ่ว่าสิพ้อหยังพ่อๆ แม่ๆ กะพร้อมคอยเคียงข้างหล่ามา หล่ามาได้ทุกมื้อนี้ก็เพราะพลังบวก กำลังใจดีๆ จากพ่อๆ แม่ๆ ที่มีให้หล่า หล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ ซุคนเด้อ นี่คือคำเว้าจากอีหล่าน้อยเนาะพี่น้อง บอกเลยว่าเรื่องราวของการแสดงนั่นก็ โอ้ย สุดๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดเพ็ญสิมีให้ชมนะคะ แล้วก็สิได้เห็นคลิปที่บอสโจได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญ ขอบุญขอบคุณบอสโจนำนะคะ ตรงนี้ก็เลยบอกว่าแอดเพ็ญบ่ได้เฮ็ดข่าวผู้อื่น แอดเพ็ญเฮ็ดแต่ข่าวน้องอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ เอา ฝาก FC ทุกท่านที่เข้ามานะคะ ขอให้กดติดตามกดไลค์กับแอดเพ็ญนำนะคะ ฝากเบิ่งย้อนหลังนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแอดเพ็ญยังสร้างรายได้บ่ผ่านเนาะพี่น้อง หาเทื่อได้มีการลบคลิปหรือจั่งใดเวลาก็สิลดลงเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอความกรุณาจากพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ พ่อๆ แม่ๆ FC น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดหากท่านใดอยากไปชมหน้าเวทีนะคะ สำหรับแลงนี้ก็คือวันที่ 2 เนาะ ก็คืออยู่ที่วัดหนองค้อนะคะ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เพิ่นว่าชมฟรีว่าซั่นพี่น้อง ท่านใดอยู่ใกล้ก็เอามาลัยไปให้อีหล่าได้นะคะ ติดมือไปฝากอีหล่าได้เลยเนาะ มีหยังไปฝากไปต้อนลูกสาวหล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญหากท่านใดเข้าไปเบิ่งหน้าเวทีบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดนะคะ วันละ 99 บาท ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเองเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ย นี่เรามาโชว์วิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
มิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ